สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับงาน DIY สไตล์ของที่โรงงานผมนะครับ เป็นเบาะโซฟาหนัง ไปดูกันเลย เริ่มต้นจากการที่ตัดไม้แป้นรองอ่าเบาะก่อนนะครับผม ผมก็จะใช้จิ๊กซอว์ในการตัด ให้มันเป็นรูปทรงก็เอาตัว ถังนั่นแหละครับ วัดขนาด แล้วก็วาดรูป แล้วก็ วาดขีดเส้น เราก็ตัดตามรอย ผมตัดตามรอยเหลือขอบไว้ เหลือขอบเส้นไว้ เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าให้มันพอดีกับตัว ฝาถังนะฮะ ต่อมาพอเราตัดเสร็จแล้ว เราก็เอาไม้ ที่ตัดนั้นอ่ะ ไปขัดนะครับผมเพื่อที่ว่าไม่ให้มันมีเสี้ยน เสี้ยนตำเสี้ยนแทงนั่งไปแล้วแบบ มันก็ อันตรายนะครับผมพูดถึงนั่น การขั้นตอนการขัดเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ลองสังเกตได้ผมก็จะใช้ทั้ง กระแว่นนะครับผม แล้วก็หน้ากาก พอมาอย่างนั้นแล้วคุณทำงานประมาณนี้ สูดกลิ่นเข้าไปหรือเศษเข้าตาก็เป็นอันตรายครับ ขั้นตอนถัดมาเมื่อขัดเสร็จแล้วเราก็เอาถังนะฮะมาพ่น พ่นเคลือบสี เราใช้ airbrush ครับ เรา ลองดูสังเกตดูนะครับ ผมก็จะหมุนไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นรอบแรกนะครับผมผมพ่นเพราะว่า ทำไมต้องหมุนไปเรื่อยๆ ไล่ระดับครับ ไล่ระดับสีเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไหล แล้วคุณก็จะได้แบบนี้ครับผมไปเอาเบาะหนัง มาแปะ ก็จะได้แบบนี้แล้ว